สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้ก็มีโอกาสมาในเมืองนะคะ พาแม่ย่าไปทำธุระค่ะ ตั้งแต่แกผ่าตัดเข่ามานี่แกไม่กล้าไปคนเดียวนะคะ ขาดความมั่นใจค่ะ เพราะว่าเดินทางยังไม่ค่อยคล่องนะคะ ต้องไปเป็นเพื่อนค่ะ แล้วก็แวะทำธุระที่ธนาคาร แกเป็นคนกว้างขวาง แกทำงานให้กับสังคมมาเยอะมากค่ะ รู้จักกับเจ้าหน้าที่ธนาคารแล้วถึงผู้จัดการเลยทีเดียวนะคะ ลองมาสังเกตคนที่มาธนาคารในเกาหลีนะคะ ส่วนมากจะเป็นผู้สูงวัยทั้งนั้นเลยค่ะ หลังจากทำธุระเสร็จแล้วนะคะ ก็จะพาท่านผู้ชมไปดูร้าน ไปดูโรงงานทำบดพริกแล้วก็ทำขนมต๊อกนะคะ หรือเรียกโรงงานว่าพังอัดกันนะคะ ก็จะอยู่ด้านหน้านี่เองค่ะ ข้างนอกนี่ดูสวยหรูนะคะ แต่เดินเข้าไปข้างในนั้นจะรกมาก
다 아까 같은 경우 다 그래요.
이거 세 개 가지고 무겁지?
동네
두 개만
음.
무거워.
저기다 이거 좋은 사람 거야.
이게 놔두고 먹지 마시고 놔두면 맛이 없으니까 드실 때마다 조금씩 조금씩 먹으셔야 돼.
ที่เห็นเป็นสีแดงนั้นคือเมล็ดพริกนะคะ ที่เห็นเป็นสีขาวๆนี่เป็นแม่น้ำนะคะ วันที่ถ่ายนี่เป็นวันที่มีอุณหภูมิ-3ค่ะ อีกประมาณ 2-3 วันก็อุณหภูมิลดลงอีก 15-16 องศานะคะ บริเวณแม่น้ำตรงนี้ก็จะกลายเป็นน้ำแข็งค่ะ สามารถลงไปเดินเล่นได้เลยค่ะ แม่น้ำนี้เป็นอ่างเก็บน้ำหรือว่าเขื่อนที่ใช้ทำการเกษตรในช่วงหน้าร้อนค่ะ ก่อนกลับบ้านก็แวะซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนนะคะ ซื้ออาหารกลับบ้านค่ะ เดี๋ยวแม่จินฮีจะพาเดินชมซูเปอร์นะคะ ดูยาวๆไปเลยค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการบันทึกการเดินทางในวันนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ก่อนจากช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ